ผมพามาดู ตัวดูดน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ที่เรียกว่ารุ่น sobo นะครับผม พรปั๊ม 2600 PW 2600 DT นะครับ เดี๋ยวจะมาวางในบ่อตรงมุมนี้ นะ กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แล้วผมก็ได้ทำตะกร้าอันนี้ขึ้นมานะครับ นี่ตะกร้าอันนี้ขึ้นมาที่วัดมี ที่นี่วัดป่าตึงงามนะครับ เดี๋ยวทำน้ำตก ถวายวัด อันนี้ก็มีคนมาร่วมบุญบริจาคนะครับผม ก็ ให้ได้บุญกันชุ่มฉ่ำใจนะ เดี๋ยวดูว่าจะประสบความสำเร็จไหม ผมก็ร่วมด้วยมี ช่างไว คุณหมูอานนท์นะครับ แล้วก็ คุณพรธนา และก็ป้าสุรีนะครับ เจ้าของร้านขายของชำแถวนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสำเร็จไหม เดี๋ยวผมจะลองดูว่าปั๊มมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพิ่งมาส่งเมื่อวานนี้เกือบ2ใบเทานะครับ ผมก็ได้ส่วนลดบ้างครับ ราคาในอนาคตไม่แน่ใจตัวเท่าไหร่ แต่ว่าไม่รอช่วง วันที่ตรงกับเดือนที่ flash sale อะไรไม่ละ ซื้อมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวรอนานเกินนะครับอ่ะไปดูกัน ตะกร้านี้นะ ผมก็เอาสาย ผมไม่รู้เรียกว่าสายอะไรเนี่ย ตัดมามันม้วนง่าย แล้วก็เอาผ้าสแลนมาคลุม ตอนแรกว่าจะไปเอามุ้งลวด แต่มันจะละเอียดไป อันนี้คือทำเพื่อกันลูกปลามันโดนดูดเข้ามานะ ก็กันเท่าที่จะกันได้นะครับผม เพราะว่าในนี้จะมีลูกปลาหางนกยูง เดี๋ยวหาจุดวางก่อน ก็คิดว่าจะวางประมาณตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ น่าจะโอเค เพราะถ้าชิดไป แต่จริงๆมันก็ได้อยู่นะ ประมาณนี้ นะครับ อยู่ใกล้ๆต้นไม้แล้วก็ ไดโว ก็จะ เดี๋ยวไปไว้ในตะกร้าเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ นี่เป็นกล่องที่ใส่มานะครับ ก็คือยี่ห้อ sobo พรปั๊ม นี่นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่น WP 2600 DP ใช้ไฟ 75 วัตต์นะครับ มีสายไฟยาวประมาณ 4 เมตร ตัวสูง ผมสูง 168 ครึ่ง เลยหัวเข่ามาอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมนี่ สูงอยู่นะ ถ้าเกิดดูความสูงนี่ผมว่าน่าจะสักประมาณ 60 เซนได้ นะครับอ่ะมาทดลองเลย ผมจะจุ่มมาไว้ในนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะ ถ้าเราตั้งให้มุมบ่อ แต่ถ้ามุมเลยเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไม่ดี พวกจอกแหน จริงๆไม่ควรมาอยู่ใกล้ๆนะ เพราะว่าถ้าน้ำดูดใช่ไหมมันจะมาติดข้างๆแต่จริงๆถ้าตามหลักของบ่อ ยังไงอะ มันด้านบนอันนี้ลงด้านล่างอันนี้พอดีกับตัวน็อต ต้องลองดู แต่ผมคิดว่าตั้งประมาณนี้ เกรงว่ามันจะล้มมันจะอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันแรง ลองดูแล้วกันนะครับ หัน ประมาณนี้ อ่ะลองดูความแรงเท่าไหร่นะ แล้วมันจะล้มไหม โอ้ลุ้นระทึกนี่สายยาวมาถึงนี่นะผมจะลองเสียบแล้วนะ ดูนะครับ ว้าว จะลองดูว่า ปริมาณน้ำไหลโอเคไหม โอ้โหนี่ เยี่ยมเลย เยี่ยมมากๆสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวถ้าดูดขึ้นไปข้างบนนะ ดีเลย โอเคหวังว่าจะไม่มีลูกปลาหรือตัวอะไรโดนดูดเข้าไปนะ อันนี้ผมให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะย้อน อ๋อถ้าเกิดน้ำมันมีอะไรมาอุดมันก็จะลดลงนะความแรงมันจะลดลง เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ว่าจะประมาณไหนอย่างไร อันนี้ลองเปิดดูนะครับลองเช็คดูเพราะว่าท่อยังไม่มีไปข้างบน เดี๋ยวลองดูสัก10 นาที5 นาที ขอเก้าอี้มานั่งก่อน ก็ Richok นะครับผม Richok นะครับพามาดูนะครับ นี่ ปลาข้างล่างให้มันอดทนหน่อยแล้วกันปลาหางนกยุง ระดับน้ำโอเคอยู่นะ จอกแหนโดนมาตรงนี้ ปลาจะโดนดูดเข้าไปไหมแต่พวกมันน่าจะว่ายหนีนะ ลูกปลาอยู่บน ถ้าเป็นมุ้งลวดอ่ะผมกลัวว่ามันจะโดนอะไรตันแล้วก็น้ำไม่เข้า อันนี้คิดว่าโอเคแล้วได้ผลได้ผล ส่วนปลาก็เอาตัวรอดเอาเองนะ เสียงเงียบดีครับได้ยินแต่เสียงน้ำ นี่ ถ้าดูปริมาณน้ำนะ โอ้แรงมากเลยนะนี่เยี่ยมเลย75 วัตต์นะครับ ราคาเกือบ2ใบเทา สุดยอดสุดยอด sobo PW 2600 DT 75 วัตต์ เดี๋ยวผมมาดูมุมนี้ แรงดีไหม น้องจับกล้องถ่ายพี่ให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูใกล้ๆ น้องจับตรงเนี้ยอ่ะอย่าให้หล่นนะ เอานิ้วคล้องเชือกก่อนกันหล่นกันหล่นเอาไม่เอานิ้วหมุนก่อน เดิน อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เรียกแล้วค่อยเข้ามา โอ้นี่ถือว่า ถ้าเป็นน้ำตกเอาไปเล่นได้เลยนะ <laughs> สุดยอดเลยน้องเดินเข้ามาเลย ก็ ต้องบอกว่าคิดถูกเลยนะที่ผมซื้ออันนี้นะ เพราะเดี๋ยวต่อไปต่อท่อขึ้นข้างบนนะมันก็จะแรงดีแล้วก็ตรงนี้ผมก็ทดลองทำนะครับ น้องเดินเข้ามา ประสบความสำเร็จนะ ตู้มีตะกร้าพอดีออกไปหน่อยให้เห็นพี่ด้วย ตู้มีตะกร้าพอดีนะครับแล้วก็ไอ้นี่พอดีเป๊ะเลยมันเหมือนรอกันนะแล้วผมก็เอาสแลนนะ มาวางแล้วก็เอาไอ้นี่เขาเรียกว่าสายดินใช่ไหม สายอะไรต่อสายดินใช่ไหม หรืออะไรไม่รู้อ่ะมันงอง่ายอ่ะมามัดมัดมัดรอบๆก็เยี่ยมเลย คิดว่าน่าจะก็จะช่วยกันลูกปลาได้ระดับดีอยู่นะ ถ้าละเอียดกว่านี้น้ำมันจะไม่เข้าอันนี้พอดีนะครับผมสุดยอด Sobo PW 2600 DT น้องออกไปยืนใกล้ๆหน่อย เนี่ยนะ นี่ โอ้เยี่ยมเลย <laughs> แบบสองใบเทาอันนี้ลดราคานะลดราคา นี่ถ้าเด็กๆมันเล่นน้ำตกนะโอ้สนุกเลยนะ ขอบใจมากครับน้อง สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ยืนตรงนี้หน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรนะโอเคโอเค เป็นช่างที่มาทำงานให้ตุ๊ที่วัด ก็โอเคนะ โอเคอยู่ ตอนนี้ เดี๋ยวผมรอสัก10 นาทีเพื่อจะดูนะครับดู ว่า มันจะมีปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวจะส่งให้ตุ๊ดูด้วย ปลาอาจจะมึนหน่อยนะน้ำแรงนะ แต่มันก็ว่ายกัน คิดว่ามันแอบอยู่กันได้ละแอบอยู่ได้เพราะว่าถ้าในธรรมชาติแต่ถ้านานๆมันจะล้ามันจะเหนื่อย ธรรมชาติของปลานี่เวลาในบ่อน้ำในแม่น้ำลำคลองมันก็แรงอย่างเงี้ยแหละ ที่นี่วัดป่าตึงงามตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โอ้อันนี้ต้องขอบคุณขอบใจเพื่อนนายนะที่พูดขึ้นมานะให้ปิ๊งไอเดียว่าโชค ไม่ใช้อันนี้แหละแล้วเนี่ยก็เสียบไฟเนี่ย75 วัตต์เนี่ย นะครับใช้ไฟ75 วัตต์ เยี่ยมเลย เฮ้ยแต่ตรงนี้น้ำเริ่มจะลดลงบ้างเพราะว่ามันน่าจะมีอะไรมาตัน เดี๋ยวผมจะรอดูว่า มันจะมีปัญหาอะไรไหม แต่ตอนนี้เรื่องของสิ่งที่จะมาอุดตันด้าน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้รอบๆเนี่ยมันต้องเอาออกอ่ะตอนนี้มันมีสิ่งปฏิกูลเพราะว่าเขาตัดต้นมะขามแล้วมันหล่นมาแล้วก็จอกแหนหรืออะไรบางอย่าง แต่คิดว่าไม่ใช่พอถึงวันนึงปั่นปลาเข้าไปตายหมดนะคงไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> ปกติคือถ้าเกิดมันมีบ่อแยกออกไปอีกแล้วก็กันปลาอีกชั้นหนึ่ง ก็จะเข้าท่านะเหมือนเป็นคล้ายๆบ่อกองแต่อันนี้คือ ทำแบบไม่ ได้คิดอะไรตรงนั้นก่อนนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรต้องกันตรงนี้ให้ดี นี่น้ำก็ไหลเดี๋ยวผมซูมเข้า ลองสัก10 นาที มองเห็นไหม นี่ ผมจะรอดูว่ามันจะแห้งเหือดไหม แต่มันก็จะมีบ่อกรองนี่ปลามาแอบอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีไอ้นี่ก็ไปกันหมดอะโดนดูดเข้าไปหมดอะ แต่ถ้ามันไม่โดนใบพัดข้างในสมมติมันกรณีมันโดนดูดนะ มันก็จะออกมาต่อ หมายถึงลูกปลานะครับ นี่คือน้ำที่ลดลงไป ครึ่งหนึ่งเลยนะจากข้างบนนะ ดูปริมาณน้ำแต่ก็ยังแรงอยู่นะครับแรงอยู่ โอเคนะ เยี่ยมอยู่ น้ำเป็นฟอดเลย เหมือนน้ำตกเลยนะสุดยอด เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเมื่อไหร่นะโอ้ ไอตรงนี้น่าจะประมาณ2 นิ้ว 1 เซนนะครับ ผมจะเช็คดูประมาณสัก10 นาทีตอนนี้ถ่ายมาแล้ว9 นาที 20หลังจากเปิดปั๊มน้ำมันมีชะงักบ้างนะ เริ่มชะงักแล้วเริ่มชะงัก เริ่มชะงักเริ่มชะงักเริ่มชะงักสะดุดสะดุด เดี๋ยวจะดูว่ารอบๆมันดูดอะไรไว้ติดกับไอ้เขียวๆนี่ไป แต่ก็ถือว่านี่ ตอนนี้มันลดลงไปค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ10 นาทีแล้วเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่า มันดูดอะไรเข้ามาบ้างปะมาดูด้วยกัน เฮ้ย นี่ มองจากข้างใต้ แป๊บหนึ่งนะ ผมลองวางนอนดูก่อน นี่ ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรในนี้นะ อ่ะตอนนี้ดูไอ้นี่ ดูกระชัง มีปลาเข้ามาบ้างไหม ไม่มีแต่ข้างๆนี่ไงโห ขี้ฝุ่นเต็มเลยเห็นไหมมันดูดมานี่ไงนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม เอาไปล้างก่อน นี่นี่ให้ดู เห็นไหมไอ้นี่แหละที่ทำให้น้ำ ไม่เข้าเนี่ยพวกนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องล้างพวกนี้ออกไปก่อน ฉีดน้ำออกไปก่อน แล้วก็สิ่งปฏิกูล ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับเพราะว่า ถ้ามองจากตรงนี้เข้าไป เดี๋ยวผมจะอุ้มไปที่แสงแดด นี่ นี่นี่หันทางนี้ นี่ มองเห็นไหม มันก็โอเคนะ ดีเยี่ยมนะ โอเค ดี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  ดีเยี่ยมดีเยี่ยม สุดยอดสุดยอดชอบเลยชอบเลยนะครับผม sobo รุ่น 2006 PW 2600 DT โอเคเยี่ยม นี่ถ้าไม่มีปลานะผมอาจจะสั่งแรงกว่านี้นะ ตอนนี้พุ่งฟองฟอดเลยแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีไม้บรรทัดวัดตรงนี้เปล่านะว่ากว้างเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม นิ้วโป้ง อันนี้นิ้วชี้ เดี๋ยววัดดูครับผม ก็ที่นี่น้ำตก วัดป่าตึงงามตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่พระครูสุเมธพนารักษ์เป็นเจ้าอาวาสนะครับผมหรือตุมิตรนะครับ ใครผ่านมาแถว จะมาเที่ยวเขื่อนแม่แตงแม่งัดเขื่อนอุทยานแห่งชาติศรีล้านนา แวะมาเที่ยวทำบุญกับตุมิตร มาดูน้ำตกได้นะครับอันนี้ผมริโชค พี่ชายชื่อป่อย แล้วก็ตุมิตรสร้างกำแพงเด็กๆแถวหมู่บ้านกลางหงใต้ ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงเชียงใหม่มาช่วยกันทำด้วยมาดูให้กำลังใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันหนึ่งก็น่าจะสวยงามมากขึ้นนะครับผม ก็ให้ทุกคนได้บุญได้อนุโมทนาบุญไปด้วยนะครับ กับบุญนี้นะครับผม ให้ได้บุญกันไปเยอะๆนะได้บุญเยอะๆนะครับผมสาธุ